ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมทนายถาวรช่องถาวร Lawyer นะครับจะมาพูดคุย เกี่ยวกับการออกโฉนดที่ดินในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด ในรัชกาลที่แปดได้มีพระราชบัญญัติออกโฉนดที่ดินฉบับที่หกพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับมาตราห้า การจับจองที่ดินจะต้องได้รับอนุญาต นะจากรัฐตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ หนึ่ง ผู้ที่ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน โดยชอบด้วยกฎหมาย สอง ผู้รับโอนที่ดินตามข้อหนึ่งจากผู้มีสิทธิ์ในที่ดินเดิม สาม ผู้ครอบครองที่ตั้ง ที่ดินตามพรบออกโฉนดที่ดินฉบับที่หก พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ใช้บังคับ สี่ ผู้ที่เข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินอยู่ก่อนพรบออกโฉนดที่ดิน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ฉบับที่หก โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับตามมาตราเจ็ด วรรคหนึ่งพรบออกโฉนดที่ดิน ฉบับที่หกจะมีหลักฐานอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง ใบเหยียบย่ำ ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้จับจองที่ดินโดยรัฐออกใบเหยียบย่ำให้จะต้องทำประโยชน์ให้แล้วเสร็จภายในกำหนด ระยะเวลาสองปี มิฉะนั้นให้เป็นอันสิ้นสิทธิ์แห่งการ จับจองที่ดิน ในส่วนที่ยังไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ การออกใบเหยียบย่ำนี้นะครับนายอำเภอหรือปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอจะเป็นผู้ออกให้ สองนะครับตราจอง ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้จับจองที่ดินโดยรัฐ ออกหนึ่งออกตราจองให้ไว้เป็นหลักฐาน สองจะต้องทำประโยชน์ให้แล้วเสร็จ ภายในสามปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับ ตาจองหรือใบจอง สี่มิฉะนั้นจะหมดสิทธิ์ในที่ดินส่วนที่ยังไม่ได้ทำประโยชน์ ห้าตาจองออกโดยเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด หกซึ่งที่ดินนั้นตั้งอยู่ สำหรับผู้ที่ขอจับจองไว้โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับหนึ่ง ตามพรบฉบับที่หกแล้ว สองแต่ยังไม่ได้ ขอ คำรับรองว่าได้ทำประโยชน์ แล้วต่อเจ้าหน้าที่ สาม ตามความในมาตราเจ็ดพรบ ให้ใช้ พรบให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน สี่นะครับย่อมให้ผู้นั้นมาขอคำรับรองการทำประโยชน์ ห้า ได้อีกครั้งหนึ่งทั้งนี้ต้องภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นับตั้งแต่วันสิ้นสุดระยะเวลาสองปีสำหรับใบจอง ข้อเจ็ดนับตั้งแต่วัน สิ้นสุดระยะเวลาสามปี สำหรับตาจอง นะครับ ใบเหยียบย่ำหนึ่งใบเหยียบย่ำเป็นเพียงหนังสือแสดงว่ามีสิทธิ์ เข้าก่อสร้างถางพงเอาในที่ดิน ข้อสองภายในระยะเวลาที่จำกัดเท่านั้น สามใบเหยียบย่ำเป็น เพียงพยานว่าผู้รับใบเหยียบย่ำ ได้มาขอจองที่ดินนับตั้งแต่วันที่ระบุไว้ในใบเหยียบย่ำ ใบเหยียบย่ำมีอายุเพียงสองปีเท่านั้น นะครับ ผู้ที่ ได้รับใบเหยียบย่ำไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ที่ดินนะครับที่มีใบเหยียบย่ำจึงเป็นที่ดินมือเปล่านะครับอันนี้มีคำพิพากษาฎีการองรับไว้นะครับคือ แปดเจ็ดสองทับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สำหรับที่ดินผู้ที่ได้มา ผู้ที่ได้มาซึ่งที่ดินที่ได้รับอนุญาตให้จับจองพรบออกโฉนดที่ดินฉบับที่หกพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ยังไม่ได้รับคำรับรองว่าได้ทำประโยชน์ แล้วก่อน ให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดใช้บังคับ ผู้โอนต้องขอคำรับรองภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นับแต่วัน สิ้นสุดแห่งการจับจองตามประมวลกฎหมายที่ดินพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือหากระยะเวลา ดังกล่าวได้สิ้นสุดลง ก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ ก็ให้ยื่นคำขอต่อนายอำเภอภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นับตั้งแต่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ มิฉะนั้นจะถือว่าที่ดินนั้นปลอด จากการจับจองและตกเป็นของรัฐ อันมีผลทำให้ ถือว่าผู้นั้นเข้าครอบครองที่ดินของรัฐ โดยไม่ได้รับอนุญาต นะครับตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้าฎีกาที่ หนึ่งสามสี่ทับสองห้าหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หกหนึ่งทับสองพันห้าร้อยสาม วรรคสองสำหรับผู้จับจองที่ ไว้พรบออกโฉนดที่ดินฉบับที่หก ล่วงเลยเวลาที่จะขอคำรับรอง การทำประโยชน์เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันจะใช้สิทธิ์ <coughs> ตามวรรค หนึ่งไม่ได้นะครับฉะนั้นวรรคสองจึงผ่อนผันให้ อีกระยะหนึ่ง ให้ผู้นั้นมาขอคำรับรองการทำประโยชน์ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับตั้งแต่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ จะต้องเป็นที่ดิน ที่มีกฎเกณฑ์จะออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ว่าที่ดินนั้นทำประโยชน์ ถ้าที่ดินนั้นทำประโยชน์ ไม่แล้วเสร็จ เจ้าของที่ดิน ไม่ขอคำรับรองภายในกำหนด ในกฎหมาย ให้ถือว่าที่ดิน ปราศจากการจับจอง ผู้จับจองเดิมย่อมหมดสิทธิ์ในที่ดินนั้นเว้นแต่นายอำเภอหรือปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอ จะผ่อนผันให้เป็นการเฉพาะราย <coughs> นะครับอันนี้เป็นการ ออกโฉนดที่ดิน นะครับหรือว่าการ ให้ ใบเหยียบย่ำ ตาจอง นะครับ ในรัช สมัยของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่แปดของพวกเรานะครับคราวหน้าผมจะมาสรุปว่าการออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์การออกโฉนดที่ดิน หรือว่าการให้ ใบจอง ที่คณะกรรมการจัดสรรที่ดินแห่งชาติ ได้ออกใบจอง เพื่อจัดสรรที่ดินให้สำหรับประชาชน ที่ไม่มีที่ดินทำกิน ในคราวหน้านะครับหากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจะขอบคุณยิ่ง ขอสวัสดีครับ